ถ้ายำนี่อร่อยมากเลยนะแต่พี่ไม่ยำนะพี่ขี้เกียจนะ ไม่ทุกคน ไส้นี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะล้าง3น้ำเลยนะเพื่อนล้างน้ำเกลือนะคะทุกคน ล้างน้ำเกลือนะคะนี่ขี้เกียจจะไม่ยำนะคะทุกคน ไปอร่อยด้วยกันนะคะ ถ้ายำนี่อร่อยมากเลยนะแต่พี่ไม่ยำนะพี่ขี้เกียจนะ ไม่ทุกคน ไส้นี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะล้างว่าฟองนี่เลยทำให้เรามันกับข้าวเราคาวนะเพื่อน ไม่ได้ยำนะคะเพื่อนจะทำน้ำพริกเลยนะคะน้ำพริกกับสามรสขี้เกียจจะไม่ยำนะคะทุกคน อยู่ที่3พวงนะคะทุกคน ไส้ตันเราจะต้มแล้วก็ ทำน้ำจิ้ม3รสนะคะเนี่ยตะไคร้พิมพ์ใส่ทุกคน ไส้นี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะล้าง เพราะว่าไส้นี่เป็นอะไรที่คาวนะเพื่อนเนาะถ้าคุณทำไม่เป็นนี่กินไม่ได้นะไส้เนี่ย นี่คือไส้ตันนะคะทุกคน ไส้ตันค่ะ เราก็จะตักฟองออกนะทุกคนพยายามตักฟองออกเนาะ อยู่ที่3พวงนะคะทุกคน ไส้ตันเราจะต้มแล้วก็ ทำน้ำจิ้ม3รสนะคะเนี่ยตะไคร้พิมพ์ใส่ทั้งหมดทั้งพวงเลยนะคะทุกคนตะไคร้นะคะก็จะตักออกนะคะทุกคน มีอะไรสิ่งเปียกปอนก็จะตักออกนะรสเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ ก็จะตักออก วันนี้เรามาต้มไส้ตันนะคะทุกคน เนี่ยไส้ตันค่ะเพื่อนๆ ไส้ตันนะคะ อยู่ที่3พวงนะคะทุกคน ไส้ตันเราจะต้มแล้วก็ ทำน้ำจิ้ม3รสนะคะเนี่ยตะไคร้พิมพ์ใส่ต้มยังขุ่นว้าวเพื่อนๆน่าทานมากเลย น่าทานมากเลยค่ะ ไส้ตันนะคะทุกคน รสเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ ก็จะตักออก ไส้ตันค่ะ เราก็จะตักฟองออกนะทุกคน พยายามตักฟองออกเนาะ ไปอร่อยด้วยกันนะคะ ทั้งสามน้ำเลยนะเพื่อนล้างน้ำเกลือนะคะทุกคน ล้างน้ำเกลือนะคะ ไม่แพงนะคะเนี่ยหมดนี่ก็100 กว่าบาทเองค่ะเพื่อน ต้มให้สุกก่อนนะคะทุกคนแต่นี่ว่าใกล้สุกแล้วล่ะ ใกล้สุกแล้วนะคะทุกคน ไส้ตันค่ะ เราก็จะตักฟองออกนะทุกคน พยายามตักฟองออกเนาะ เพราะฟองนี่เลยทำให้เรามันกับข้าวเราคาวนะเพื่อน ไม่ได้ยำนะคะเพื่อนจะทำน้ำพริกเลยนะคะน้ำพริกกับสามเพราะฟองนี่เลยทำให้เรามันกับข้าวเราคาวนะเพื่อน ไม่ได้ยำนะคะเพื่อนจะทำน้ำพริกเลยนะคะน้ำพริกกับสามรส เพราะว่าไส้นี่เป็นอะไรที่คาวนะเพื่อนเนาะถ้าคุณทำไม่เป็นนี่กินไม่ได้นะไส้เนี่ย นี่คือไส้ตันนะคะทุกคน ต้มยังขุ่นว้าวเพื่อนๆน่าทานมากเลย น่าทานมากเลยค่ะ ไส้ตันนะคะทุกคน ใส่ทั้งหมดทั้งพวงเลยนะคะทุกคนตะไคร้นะคะก็จะตักออกนะคะทุกคน มีอะไรสิ่งเปียกปอนก็จะตักออกนะคะเราก็จะ หาตักอะไรที่มันเป็นฟองๆออกนะคะ เพราะว่าไส้นี่เป็นอะไรที่คาวนะเพื่อนเนาะถ้าคุณทำไม่เป็นนี่กินไม่ได้นะไส้เนี่ย นี่คือไส้ตันนะคะทุกคน ไส้ตันค่ะ เราก็จะตักฟองออกนะทุกคน พยายามตักฟองออกเนาะ นี่ขี้เกียจจะไม่ยำนะคะทุกคน ไม่แพงนะคะเนี่ยหมดนี่ก็100 กว่าบาทเองค่ะเพื่อน ต้มให้สุกก่อนนะคะทุกคนแต่นี่ว่าใกล้สุกแล้วล่ะ ใกล้สุกแล้วนะคะทุกคน คลิปต้ม ไส้ตันก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่อร่อย ไส้ตันค่ะ เราก็จะตักฟองออกนะทุกคน พยายามตักฟองออกเนาะ วันนี้เรามาต้มไส้ตันนะคะทุกคน เนี่ยไส้ตันค่ะเพื่อนๆ ไส้ตันนะคะ ทั้งสามน้ำเลยนะเพื่อนล้างน้ำเกลือนะคะทุกคน ล้างน้ำเกลือนะคะไปอร่อยด้วยกันนะคะ ไปอร่อยด้วยกันนะคะ อยู่ที่สามพวงนะคะทุกคน ไส้ตันเราจะต้มแล้วก็ ทำน้ำจิ้มสามรสนะคะเนี่ยตะไคร้พิมพ์ใส่ คลิปต้ม ไส้ตันก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่อร่อยต้มยังขุ่นว้าวเพื่อนๆน่าทานมากเลย น่าทานมากเลยค่ะ ไส้ตันนะคะทุกคน ถ้ายำนี่อร่อยมากเลยนะแต่พี่ไม่ยำนะพี่ขี้เกียจนะ ไม่รสเลยนะคะคุณ ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ ก็จะตักออก คลิปต้ม ไส้ตันก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่อร่อยทุกคน ไส้นี่คุณก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะล้าง ขนาดล้างสาวน้ำต้มยังขุ่นเลยนะเพื่อนเนี่ย ต้องสามน้ำเลยนะเพื่อนล้างน้ำเกลือนะคะทุกคน ล้างน้ำเกลือนะคะ ขนาดล้างสาวน้ำต้มยังขุ่นเลยนะเพื่อนเนี่ย ถ้ายำนี่อร่อยมากเลยนะแต่พี่ไม่ยำนะพี่ขี้เกียจนะ ถ้ายำนี่อร่อยมากเลยนะแต่พี่ไม่ยำนะพี่ขี้เกียจนะ อยู่ที่สามพวงนะคะทุกคน ไส้ตันเราจะต้มแล้วก็ ทำน้ำจิ้มสามรสนะคะเนี่ยตะไคร้พิมพ์ใส่ ไส้ตันค่ะ เราก็จะตักฟองออกนะทุกคนพยายามตักฟองออกเนาะ ใส่ทั้งหมดทั้งพวงเลยนะคะทุกคนตะไคร้นะคะก็จะตักออกนะคะทุกคน มีอะไรสิ่งเปียกปอนก็จะตักออกนะคะ ขนาดล้างสาวน้ำต้มยังขุ่นเลยนะเพื่อนเนี่ย เพราะว่าไส้นี่เป็นอะไรที่คาวนะเพื่อนเนาะถ้าคุณทำไม่เป็นนี่กินไม่ได้นะไส้เนี่ย นี่คือไส้ตันนะคะทุกคน ขนาดล้างสาวน้ำต้มยังขุ่นเลยนะเพื่อนเนี่ย ขนาดล้างสาวน้ำต้มยังขุ่นเลยนะเพื่อนเนี่ย ไปอร่อยด้วยกันนะคะเพราะฟองนี่เลยทำให้เรามันกับข้าวเราคาวนะเพื่อน ไม่ได้ยำนะคะเพื่อนจะทำน้ำพริกเลยนะคะน้ำพริกกับสามรสทุกคน ไส้นี่คุณก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะล้าง ขนาดล้างสาวน้ำต้มยังขุ่นเลยนะเพื่อนเนี่ย รสเลยนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ ก็จะตักออก เราก็จะ หาตักอะไรที่มันเป็นฟองๆออกนะคะ เพราะฟองนี่เลยทำให้เรามันกับข้าวเราคาวนะเพื่อน ไม่ได้ยำนะคะเพื่อนจะทำน้ำพริกเลยนะคะน้ำพริกกับสามรสทุกคน ไส้นี่ผมก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะล้างรสเลยนะคะคุณ ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ ก็จะตักออก ต้มยังขุ่นว้าวเพื่อนๆน่าทานมากเลย น่าทานมากเลยค่ะ ไส้ตันนะคะทุกคน ไปอร่อยด้วยกันนะคะ เพราะว่าไส้นี่เป็นอะไรที่คาวนะเพื่อนๆถ้าคุณทำไม่เป็นนี่กินไม่ได้นะไส้เนี่ย นี่คือไส้ตันนะคะทุกคน เพราะว่าไส้นี่เป็นอะไรที่คาวนะเพื่อนๆถ้าคุณทำไม่เป็นนี่กินไม่ได้นะไส้เนี่ย นี่คือไส้ตันนะคะทุกคน เพราะฟองนี่เลยทำให้เรามันกับข้าวเราคาวนะเพื่อน ไม่ได้ยำนะคะเพื่อนจะทำน้ำพริกเลยนะคะน้ำพริกกับสามรส เพราะว่าไส้นี่